มันเป็นยี่ห้อที่หลายๆคนรู้จักกันดีสำหรับในเรื่องของลำโพง มันเป็นยี่ห้อที่ใช้สีส้มเป็นเอกลักษณ์ นั่นก็คือเจ้า JBL วันนี้เขาได้กระโดดมาทำตลาดหูฟัง gaming กันแล้ว กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมนบ ExtremeIT นะครับ วันนี้เรามีหูฟังจากทาง JBL มารีวิว หลายๆคนเนี่ยผมเชื่อได้ว่ารู้จักยี่ห้อ JBL กันดีอยู่แล้วนะครับ แต่เอ๊ะ ไม่เคยเห็นหูฟัง JBL มาก่อนเลย ปกติเนี่ย JBL เขาจะเน้นในเรื่องของตัวลำโพงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก JBL Clip ตัวเล็กๆ หรือว่า JBL ที่มันเป็นทรงกระบอก แล้วก็ไอ้ตู้ลำโพง JBL ใหญ่ๆ ที่เรียกว่าเป็นแสงไฟ RGB จะเห็นกันตามห้างเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าไอหูฟังที่เป็นแบบ gaming เนี่ยผมเชื่อได้ว่าหลายๆคนไม่เคยเห็นกันเลยนะครับ ล่าสุดตอนนี้ JBL มีหูฟัง gaming ออกมาแล้วนะครับ เขาออกมาในซีรีส์ของ Quantum นะครับ มีเยอะมากมากมายหลากหลายรุ่นนะครับ จะมี Quantum 100 Quantum 200 Quantum 300 Quantum 400 เยอะแยะมากมาย แต่วันนี้ผมได้รับมาทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกันนะครับ เป็น Quantum 400 Quantum 600 Quantum 800 แล้วก็ Quantum One โดยต้องบอกก่อนนะครับ หูฟัง gaming ของ JBL เนี่ย ตัวที่ผมได้รับมาเนี่ย ถูกสุดจะเป็นตัว Quantum 400 ตัวนี้นะครับ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 3,990 บาท เป็นหูฟังแบบมีสายปกติทั่วๆไปเลยนะครับ แล้วก็มีระบบเสียง DTS แล้วก็ Certified Discord ด้วยนะครับ และอีก 2 ตัวจะเป็นหูฟัง Quantum 800 กับ Quantum 600 นะครับผม 2 ตัวนี้จะแตกต่างกับตัว Quantum 1 กับ Quantum 400 ตรงที่มันเป็นหูฟังแบบไร้สายนะครับ ตัว Quantum 600 เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับ ราคาเขาจะอยู่ที่ 6,590 บาท เป็นหูฟังไร้สายที่ผ่าน Certified Discord เหมือนกัน มีระบบเสียง DTS เหมือนกันนะครับ แล้วก็รองรับในเรื่องของคลื่นสัญญาณ Wireless แบบ 2.4G ทำให้การเชื่อมต่อเนี่ยได้ระยะทางค่อนข้างไกลมากนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่เขาเคลมเอาไว้ใช้งานได้ถึง 14 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็กระโดดมาอีก segment หนึ่งนะครับ จะเป็นตัว Quantum 800 ตัวนี้มีความพิเศษมีโลโก้ทองอยู่ด้านหน้านะครับ ตรงนี้ทุกคนน่าจะเห็นกันดีนะครับ ก็คือมีผ่าน Certify ของตัว High Res Audio ด้วยนะครับ แน่นอนว่ามีโลโก้ตัวนี้เราอุ่นใจได้นะครับว่าคุณภาพของเสียงเนี่ยไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เพราะว่าโลโก้ High Res เนี่ยไม่ใช่ได้กันมาง่ายๆนะครับ ต้องมีการเหมือนกับส่งไปทดสอบนู่นนี่นั้นเพื่อให้ผ่านตามมาตรฐาน High Res Audio นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัวท็อปสุดของซีรีส์ Quantum เป็นท็อปสุดของหูฟัง gaming นะครับ ก็คือเจ้า Quantum One ตัวนี้ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 9,990 บาทด้วยกัน โดยตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับ เขามีความพิเศษเจ๋งเป้งโคตรโคตรหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ Detect Center การทำระบบเสียงเป็นระบบเสียงแบบ 360 นะครับ ก็คือเราบิดหัวไปมาเนี่ย มิติเสียงมันจะเปลี่ยนผ่านกันไปด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้หลักๆ ผมจะมาหยิบยกรีวิว 2 ตัวแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าได้มาเยอะ 2 ตัวนี้ผมขอเก็บไปก่อน Quantum 600 กับ 800 เราขอรีวิวตัวถูกสุดและแพงสุดกันสักนิดหนึ่งนะครับผมก็จะมี Quantum 400 กับ Quantum 1 นะครับ ลองแกะกล่องดู Quantum 400 กันสักหน่อยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรีวิวเจ้า Quantum 1 ตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยตัวกล่องเนี่ยเปิดออกมานะครับ เราจะเจอกับเหมือน user manual คู่มือก่อนนะครับ แล้วก็เจอกับตัวหูฟังนะครับ Sound is Survival นะครับ นี่เสียงแห่งการอยู่รอด เสียงแห่งการเรียกว่าอะไร เสียงแห่งการเอาตัวรอดนะครับ ก็เหมือนกับถ้าเราใช้หูฟังดีๆเนี่ย เราก็สามารถเอาตัวรอดจากภัยร้ายภายในเกมได้ ไม่ว่าจะเป็นเกมยิงปืนเกม FPS หรืออะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ ตัวกล่องเป็นสีส้มตามแบบฉบับ JBL นะครับ แล้วก็มีลงทะเบียนรับประกันสินค้าได้นะครับ อันนี้ก็เป็นของทางมหาจักรนำเข้านะครับ ก็ JBL เขามหาจักรมาตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ตัวหูฟังตัวนี้นะครับผมก็จุดเด่นก่อนเลยนะครับ เขาบอกว่าตัวนี้มีไมโครโฟนที่สามารถ flip พับได้ มี Discord Certified นะครับ มี DTS Headphone นะครับ และเขาก็บอกว่าเอาไว้ใช้สำหรับตัว PC Xbox PlayStation Nintendo Switch Mobile Max หรือว่าเครื่องเล่น VR เนี่ยเรียกว่ารองรับหลากหลายอุปกรณ์มากๆนะครับ เรามาลองแกะดูข้างในกันดีกว่าว่าเจ้า Quantum 400 มีอะไรบ้างนะครับ มาแกะดูกันเลยครับ แกะกล่องออกมานะครับผมเราก็จะเจอกับกล่องพลาสติกที่ยึดกับตัวหูฟังเอาไว้นะครับ แล้วก็คู่มือก่อนการใช้งานนะครับ ก็ทำการเชื่อมต่อหูฟังแล้วก็ไปดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ ซึ่ง JBL เนี่ยเขาก็จะมีตัวซอฟต์แวร์ Quantum ด้วยนะครับ ให้ไปโหลดมาผมบอกเลยว่า ถ้าคุณอยากจะได้ประสิทธิภาพเสียงหูฟังที่จัดเต็มแล้วก็ได้ทุกอนูรูขุมขนที่แสดงประสิทธิภาพจริงๆของหูฟังเนี่ยต้องลงซอฟต์แวร์นะครับ ตัวนี้ภายในกล่องจะมีกล่องดำๆให้ 1 กล่องนะครับ เขาจะมีพวกตัวสายเชื่อมต่อนะครับ เป็นสายหูฟังเนี่ยจะเป็นหัวแบบ USB Type A to Type C นะครับ เป็นเส้นยาวๆ มีดำจุดส้มนะครับ แล้วก็หัว USB เป็นสีส้มนะครับ แล้วก็สายจะเป็นแบบแจ็ค 3.5 มิลนะครับ สามารถเอาไปใช้กับพวกโทรศัพท์มือถือต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของคู่มือการใช้งานนะครับ JBL Quantum 400 ก็แล้วแต่รุ่นที่เราซื้อมันก็จะแถมคู่มือของรุ่นนั้นๆนะครับ ตัวหูฟังนะครับผมเขาก็จะแพ็กเกจอยู่ในนี้อย่างดีเลยนะครับ จะเป็นตัวพลาสติกเนี่ยล็อกเอาไว้นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถหยิบแล้วก็จับดึงได้นะ ก็จะมีเหมือนพลาสติกผูกเอาไว้ให้ดึงง่ายๆ แต่ว่าก่อนที่เราจะปลดเนี่ยด้านหลังก็จะมีตัวพลาสติกยึดอยู่ก็แกะให้เรียบร้อยครับ หลังจากแกะออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเจอกับตัวหูฟังที่เรียกว่าตัวนี้น้ำหนักจะค่อนข้างเบามากๆนะครับ เนื่องจากว่าวัสดุหลักของตัวหูฟังตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้เป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับ เนื่องจากต้องการให้น้ำหนักเบาเพื่อใส่ให้สบายหัวนะครับ ด้านบนตรงนี้ครับจะมีโลโก้ JBL อยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเหมือนกับยางนิ่มๆนะครับ ให้มันแบบ สามารถ soft สามารถดัดรับแรงกดได้อย่างดีนะครับ ด้านในตรงนี้ก็เป็นหนังที่ทำปั๊มลายมานะครับ อันนี้เป็นหนังปั๊มลายไม่ใช่เป็นผ้านะครับผมแล้วก็ตัวหูฟังอันนี้ใน ear cup เนี่ยผมบอกได้เลยว่า ไม่ต้องกลัวว่าเราจะใส่ผิดด้านแล้วนะครับ เพราะฝั่งนี้เขาจะเขียนไว้เลยตัว L ตัว R นะ left side right ขวานะครับผมก็เวลาใส่ใส่ให้ถูกด้าน ตัวไมโครโฟนตัวนี้ครับจะเป็นไมโครโฟนแบบสามารถยกขึ้นเพื่อเก็บแล้วก็ยกลงเพื่อเปิดใช้งานนะครับผมตรงนี้ก็สามารถยกปิดยกเปิดได้ทันที ตัวปลายไมค์เนี่ยก็จะมีฟองน้ำหุ้มอยู่นะครับ แล้วก็มีไฟที่เอาไว้แสดงบอกสถานะนะครับ ตัวนี้ก็สามารถดัดไปมาได้นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการปรับแต่งนะครับ แน่นอนหูฟังตัวนี้ถ้าสมมุติเราใช้แบบ USB เนี่ยเราก็จะสามารถปรับเหมือนกับโหมดเกมโหมดบุคคลได้นะครับ ก็เวลาเราเล่นเกมเนี่ยนี้มันจะมีการ cast เกมหรือว่าบางครั้งเราต้องคุยกับเพื่อนในทีมใช่ไหมเราอยากจะจริงจังเกมเมอร์แล้วก็ปรับไปที่เน้นเสียงเกม เราอยากจะคุยกับเพื่อนเสียงเกมดังเกินไปอยากจะได้ยินเสียงจากโปรแกรมแชทมากยิ่งขึ้นอย่างเช่น Discord ที่เขา Certify มานะครับก็ปรับมาเป็นเสียงบุคคลเสียงบุคคล หรือเสียงสนทนาเพื่อนก็จะดังกว่าเสียงเกมนะครับแล้วก็ตรงนี้สามารถปรับเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสวิตช์สำหรับเปิดปิดไมโครโฟน ในส่วนของทางด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของรูแจ็ค 3.5 นะที่เอาไว้สำหรับเชื่อมต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือหรือพวก Nintendo Switch ต่างๆ ส่วน USB Type C เนี่ยก็ไว้ต่อกับพวกคอมพิวเตอร์ต่างๆ อุปกรณ์ที่ใช้ USB ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว Quantum 400 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งครับ จะเป็นตัวท็อปสุด High-end สุดของทาง JBL นะครับ นั่นก็คือเจ้า Quantum One ตัวนี้บอกได้เลยว่ามันหรูหราและพรีเมียมมาก เปิดกล่องมาปุ๊บ เราจะไม่เจอกับหูฟังนะครับผม เพราะผมแอบแกะเอาไปใช้แล้วนะครับ ก็ภายในกล่องแพ็กเกจมันจะดูหรูหรานะครับ อย่างแรกเลยเขาจะมีซอฟต์แวร์บอกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นจุดเด่นของตัว Quantum One นะครับ นั่นก็คือ JBL Quantum Sphere 360 นะครับ มันคืออะไรนะครับ เวลาเราเข้าไปในห้องโรงหนังหรือสักที่หนึ่งหรือว่าเข้าไปในตัวตึกเนี่ย เวลาเราได้ยินเสียงใช่ไหมครับ เราได้ยินเสียงมาจากด้านนี้ใช่ไหมแล้วพอเราหันหน้าไปปุ๊บเนี่ย เสียงมันก็ควรที่จะต้องเข้าหูนี้แทนถูกต้องไหมครับ มันจะมีมิติเสียงที่แบบเวลาเราเดินจริงๆอ่ะมันจะหันซ้ายหันขวามิติเสียงมันจะเปลี่ยนไปตลอด แต่เวลาเราเล่นเกมนะครับหรือว่าเราฟังเพลงดูหนังอะไรพวกนี้มันจะได้ยินมิติเสียงที่เราต้องหันหน้าตรงเข้าไปดูจออย่างเดียวนะครับ มันก็จะได้อรรถรสที่ไม่เหมือนจริง ตัวนี้ก็เหมือนกับเป็นตัวที่เอาไว้detect หัวเรานะครับ อันนี้เราต้องทำการ calibrate ก่อนการใช้งานครั้งแรกนะครับ ใส่หูฟังให้เสร็จเรียบร้อย calibrate เสร็จเรียบร้อย เรานั่งเล่นเกมนะครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดพอเราหันไปด้านนี้ปุ๊บ เสียงมิติมันจะหมุนทางด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาตามที่เราหันทันทีนะครับ โดยมันจะมีซอฟต์แวร์ที่เป็นรูปหูฟังตัวนี้หมุนตามหัวเราเลยนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าเจ๋งมาก และก็อีกระบบหนึ่งสำหรับตัว Quantum One ตัวนี้นะครับ มันจะมีตัว Active Noise Cancelling นะครับ ที่สามารถตัดเสียงรบกวนรอบด้านได้ด้วยนะครับทำให้เรามีสมาธิจดจ่อกับการเล่นเกมมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปวงการราคาก็ไม่แพงสักเท่าไหร่นะครับ ก็ 9,990 บาท บอกเลยว่าฟีเจอร์ฟังก์ชันตัวนี้เขาจัดเต็มมากๆ อ่ะ นี่เลยนะครับ ตัวหูฟังเจ้า JBL Quantum One นะครับผมก็แกะออกกล่องมาใช้งานสักประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ เนื่องจากเอามาลองใช้ลอง test เสียง แล้วก็ลองทดสอบฟังก์ชันต่างๆนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยมีมิติเสียงที่ดีมาก สามารถเก็บรายละเอียดเสียงได้ต่างๆนะครับ ก็อย่างว่ามันคือตัวท็อปแห่งหูฟัง gaming ของ JBL นะครับ แล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ เขาจะมีเรียกว่าสำหรับมืออาชีพเลยทีเดียวนะครับ มันจะมีตัวที่เอาไว้เช็คไมโครโฟนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฟองน้ำนิ่มๆ เสียบเข้าไปแล้วก็ยัดเข้าไปในหูนะครับ ก็เหมือนกับการเช็คไมค์ calibrate ไมค์นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เขาจะมีตัวสายแจ็ค 3.5 มิลนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเอาไปใช้กับพวกโทรศัพท์มือถือหรือว่าเครื่องเล่นอะไรต่างๆนี่ยังเป็นแจ็ค 3.5 มิลได้อยู่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาจะมีตัวสาย USB ซึ่งผมเสียบอยู่นะครับ ตอนนี้ผมเสียบเข้าคอมพิวเตอร์อยู่ก็คือเสียบให้มันจ่ายไฟใช้งาน ตัวสายเนี่ยเขาจะมีตัว controller แยกมาอีก1จุดนะครับ ก็สามารถปรับไปว่าให้ยินเสียงเกมชัดกว่า หรือว่าให้ยินเสียงคนชัดกว่า เวลาเราซื้อใช้งานไปเราอย่าตกใจนะว่าเฮ้ยหูฟังทำไมเนี่ยมันเสียงเบาจังเพราะครั้งแรกผมตกใจมากเลยคือ เสียงเบาเสียงมันไม่ดีเลย แต่สวิตช์มันไปอยู่ทางฝั่งคนมากกว่านะครับ เราปรับมาให้เป็นทางเกม เสียงมันจะดังแบบปกติ มันจะไม่ตัดเสียงรบกวนอื่นแล้วนะครับ ตัวหูฟังครับเป็นสาย USB Type C นะฮะสามารถถอดเสียบได้เหมือนกับรุ่นอื่นๆเลย แต่ความพิเศษของเขาเนี่ยจะเป็นในส่วนของทางด้านข้างตรงนี้นะครับ มันจะมีไฟ RGB เราสามารถปรับแต่งผ่านซอฟต์แวร์ของตัว Quantum ได้นะครับ บอกได้เลยว่าสวยงามมาก สามารถเล่น step ปรับแสงไฟให้มันวิ่งวิบวิบวับวับสวยงามนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีตัวไมโครโฟนเอาไว้นะครับ ก็มีฟองน้ำอยู่ตัวไมโครโฟนนี้สามารถถอดได้เป็นไมโครโฟนแบบสามารถดันได้เดี๋ยวผมจะมีทดสอบเสียงให้ฟังนะครับ แล้วก็ในตัว ear ครับก็มีเหมือนเดิมเลยตัวนี้ left ซ้าย right ขวานะ และด้านในนี้นะครับมันไม่ได้มีดีอย่างเดียวแค่ที่ว่าสกรีน left ซ้าย right ขวาเอาไว้นะ ถ้าเราส่องมองไปลึกๆดีๆเนี่ยเราจะเห็นตัวดอกลำโพงตัวเทพเลยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นดอกลำโพงที่เรียกว่าเหมือนกับจับมือกับทาง Harman เลยนะครับ ตัวนี้ driver 50 มิลเขามีเขียนเอาไว้ที่กล่องเลยนะครับว่านี่เป็นของ Harman นะครับ นี่ก็จะมีเขียนไว้ที่ตรงตูดกล่องตรงนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่ามีทั้ง JBL อย่างนี้ แถมยังมีโลโก้ Harman อย่างนี้อีก ตัว Quantum One เนี่ยผมบอกเลยว่าสุดทุกทางจริงๆ เนื่องจากผมก็ได้ลองใช้งานมาเป็นสักระยะหนึ่งแล้ว ถือว่าเสียงมิติที่ได้เนี่ยดีมากๆ แต่มีข้อควรระวังหนึ่งอย่างนะครับ ผมรู้สึกว่าบางครั้งในการเปิดเสียง 100% เนี่ยมันจะมีเหมือนกับเศษรายละเอียดเสียงที่มันมีแทรกขึ้นมานิดนึง ผมไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรอาจจะเป็นที่เฟิร์มแวร์หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ หรือว่าผมฟังแล้วหลอนไปเองก็ไม่รู้ แต่ถ้าเราปรับระดับเสียงลงมาเหลือสักประมาณ 98 97 เนี่ยเสียงไอ้ที่มันเป็นเหมือนกับพวกเศษขยะเสียงอะไรพวกเนี้ยแบบรายละเอียดเล็กๆเนี้ยมันก็จะหายไปอันนี้หนึ่งอย่างที่ผมเจอมานะครับที่รู้สึกว่าเอ๊ะมันมีอะไรแปลกๆออกมา ผมมองว่าอัปเดตเฟิร์มแวร์ครั้งหน้าน่าจะหายไปสำหรับในส่วนของตรงนี้ ส่วนเรื่องเสียงเป็นอย่างไร ซอฟต์แวร์ใช้งานอย่างไร ไมโครโฟนเสียงดีขนาดไหน เดี๋ยวไปทำการทดสอบกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวผมขอหยิบยกเจ้าตัวท็อปสุดนะครับ ตัวที่เป็นตัว Quantum One JBL ตัวนี้นะครับ มาลองทดสอบกันดูก็อย่างแรกเลยตัวนี้เนี่ยมันจะมีพวกแสงไฟ RGB อย่างที่ได้บอกกันไปในตอนต้นนะครับ ก็การใส่เข้าไปในหัวเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างสบายมากๆนะครับ ตัวหูฟังก็จะมีตัวไมโครโฟน แล้วก็จะมีตัวไว้เหมือนกับ test ไมโครโฟนนะครับ จะเป็นสายอ่อนๆวิธีใช้งานเนี่ยเขาจะ ข้างนี้มันจะเป็นแบบนุ่มๆนะครับ ให้เราทำการบีบบีบนะครับผมแล้วก็เหมือนกับเอาไว้ใส่ฟังอะไรประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะติดเข้าไปในหูอย่างนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปที่ตัวตูดตรงนี้นะครับ ตัวหูฟังตัวนี้เนี่ยเขาจะมีตัวซอฟต์แวร์นะครับ JBL Quantum นะครับผมแนะนำว่าให้ทำการลงซอฟต์แวร์ด้วย เนื่องจากว่าตัวซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยจะมีการ detect ตัวหูฟังนะครับ แบบว่าเวลาเราโยกหูฟังไปซ้ายไปขวาเนี่ยถ้าสมมติดูจากตัวจอตรงนี้นะครับผมมันก็จะมีการขยับนะ ถ้าสมมติผมบิดไปบิดมาบิดไปบิดมาอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีการขยับโดยตรงนี้เนี่ยก่อนที่เราเริ่มจะใช้งานเนี่ยต้องให้เราทำการ set center กันก่อนนะครับ สมมติหูฟังเราจะอยู่หน้าด้านตรงนี้ใช่ไหมครับ ให้เราทำการหันให้ตรงหรือว่าใส่เข้าไปในหัวก็ได้ แล้วทำการกดปุ่ม set center นะครับ มันจะเป็นเหมือนกับการ resetting ตัว center นะครับ ก็กด ปุ๊บ นี่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะเซตได้และเราสามารถกดผ่านที่ตรงนี้ได้ ตัวหูฟังในหน้าจอนะครับ มันก็จะตามเราแล้วถ้าเราขยับไปด้านนี้ เราขยับไปด้านนี้ก็เรียกได้ว่าหันตามกันเป๊ะๆนะครับ นี่ที่มันเป็นรูปไมโครโฟนนะครับผมก็มันจะเป็นการเหมือนกับลิงก์ detect เอาไว้ พอเราเซตตัว center ตัวนี้นะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถปรับแต่งในเรื่องของโหมดเสียงได้นะ ไม่ว่าจะเป็นพวก Equalizer หรือว่าพวกไฟ RGB ต่างๆนะครับ เราก็สามารถปรับตั้งค่าได้นะครับ หรือว่าในเรื่องของโหมดเสียงนะครับ ก็เป็น Quantum Shape 360 ถ้าสมมุติเราไม่ชอบในเรื่องของแบบนี้เราอาจจะใช้ฟังก์ชันของโทนเสียงแบบ DTS นะครับผมหรือว่าไม่ต้องการเสียงแบบปรุงแต่งผ่านซอฟต์แวร์ หรือว่าไม่ต้องการปรุงแต่งเสียงผ่านโปรแกรมอะไรเลยเนี่ยเราก็อาจจะเลือก off ไปก็ได้นะครับ ส่วนตัวไมโครโฟนเนี่ยเขาก็สามารถปรับได้นะครับ ก็จะมีไมโครโฟน volume นะครับ แล้วก็สามารถ set tone ตัวไมโครโฟนได้นะครับ ตรงนี้ตัวไมค์ก็จะมี gain บอกเอาไว้นะครับ แล้วก็ System Software ตัวนี้ก็จะมีเฟิร์มแวร์ของตัวหูฟัง เวลาเราเสียบใช้งานเนี่ย ผมแนะนำจริงๆนะครับ อยากจะใช้ให้เต็มประสิทธิภาพ โหลดแอปลงด้วย เพราะว่ามันจะมีตัวเฟิร์มแวร์อัปเดตตัวหูฟัง แล้วก็ในส่วนของตัวเกมแชท Voice Chat นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีการปรับตั้งค่าได้ก็คือไอตัวรีโมทที่ผมรีวิวบอกไปนี่แหละ ก็คือเราสามารถหมุนได้นะครับว่าจะเน้นฟังเสียงเกม หรือว่าจะเน้นฟังเสียงเพื่อนนะครับ ก็ถือว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างดี เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลอง test ทดสอบฟังเสียงเกมกันดูสักนิดนึงดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
Redeploy. You win this fight, you return to the front line. But if you lose, you're done here. Time to earn your freedom, soldier. Got roughed up in there. We're bringing you
หลังจากที่เมื่อกี้ไปลองทดสอบการเล่นเกมกันไปแล้วนะครับ ก็เสียงตอนนี้เนี่ยจะเป็นเสียงจากไมโครโฟนเจ้า JBL Quantum 1 นะครับผมเสียงที่ได้ยินตอนนี้ก็คือมาจากไมโครโฟนตัวนี้เลยนะครับผมบันทึก เสียงด้วยคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ ก็ภาพที่เห็นก็มาจากกล้อง เสียงจะได้ประมาณนี้ทดสอบ 1 2 3 4 สวัสดีครับ วันนี้ผมชื่อ เอ๊ะผมก็ชื่อเดียวกันนี่หว่า สวัสดีครับ ผมชื่อนบ ExtremeIT นะครับผมวันนี้เรามาทดสอบไมโครโฟนจากหูฟัง JBL ไปด้านซ้ายนิดนึง ด้านขวาหน่อยนึง ด้านหลังนะครับขว้างระเบิดไปแล้วประมาณนี้เลยครับผม ก็ถือว่าเจ้าตัว Quantum One ตัวนี้นะครับ ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นซีรีส์ตัวท็อปอยู่แล้วนะครับ มิติเสียงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงคือให้มาแบบจัดครบจัดเต็มนะครับ เรียกว่าเสียงใสเสียงเคลียร์ในเรื่องของน้ำหนักนะครับ มันก็จะหนักสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้หนักมากเนื่องจากตัว body ของเขาเนี่ยเขาจะใช้เป็นตัวพลาสติกนะครับ มันก็อาจจะดูไม่ได้แข็งแรงมากมายแต่อย่างใดแต่เอาจริง ๆ มันก็สามารถบิดได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ที่เขาต้องใช้พลาสติกแบบอย่างนี้เนี่ยเพื่อที่จะเป็นการลดน้ำหนักหูฟังไม่งั้นตัวหูฟังเนี่ยมันจะหนักมากกว่านี้ยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัว Quantum One ผมบอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบเจ้าหูฟัง Quantum Series จากทาง JBL นะครับ วันนี้ผมก็ไฮไลท์เน้นหนักไปทางตัว Quantum One แล้วกันเนื่องจากว่าเป็นหูฟังระดับท็อปสุดใครที่บอกว่าอยากจะสุดแบบงบไม่ใช่ปัญหานะครับ เจ้า JBL Quantum One เนี่ยน่าจะถูกใจใครหลาย ๆ คนเลยแหละครับ แล้วก็ในส่วนของหูฟังตัวอื่นๆ ถามว่าดีไหมมันก็ดีนะครับ อย่างตัว 400 เนี่ยตัว 400 ตัวนี้ ถามว่ามิติเสียงเป็นยังไงก็เอาจริงๆ เล่นเกมทั่วๆ ไปที่เรียกว่าต้องการ serious gamer เนี่ยแค่นี้ก็เหลือๆแล้ว ส่วนใครที่บอกว่าอยากจะได้เป็น wireless นะครับผมก็จะมีตัว 600 แล้วก็ 800 แล้วก็ยังมีรุ่นอื่นๆ อีกมากมาย อันนี้ก็ไปลองดูแล้วกันเดี๋ยวผมจะขึ้น list ราคาเอาไว้ให้ทางด้านข้างตรงนี้นะครับว่ามีรุ่นอะไรบ้างราคาเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับ ก็ฝากแบรนด์ JBL กันไว้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นน้องใหม่ทางด้าน gaming รอดูระยะยาวว่าเขาจะมีโปรโมชั่นอะไร เขาจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือว่าจะมีหูฟังรุ่นอื่นๆ ออกมาอีกไหมนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ที่เราจะได้หูฟังแบบ High End High End ราคาที่ค่อนข้างจับต้องได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ